วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับถอนเงินที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับเป็นการถอนเงินครั้งที่ ห้า แล้วนะครับผมใครที่ทำเงินฟรี True Money Wallet อยู่เนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ในคลิปนี้กันเลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับเดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับเป็นการถอนเงินครั้งที่ ห้า แล้วนะใครที่สนใจหรือว่าอยากจะลองเล่นเนี่ยดูคลิปให้จบก่อนหากใจค่อยลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store นะครับใครต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับที่จะทำการถอนเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะพอทราบแอปในการทำเงินอยู่แล้วนะครับสำหรับคนเก่าเนาะส่วนใครที่เป็นคนใหม่นะครับเพิ่งดาวน์โหลดครั้งแรกนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของวิธีการสมัครเนี่ยผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับเอาโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมดสามเมนูด้านล่างนะเดี๋ยวจะอัปเดตเมนูกันก่อนนะครับเมนูแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเชิญชวนนะครับหรือว่าการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถทำได้เหมือนกันสำหรับการแนะนำเพื่อนการแนะนำเพื่อนเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันในการทำแล้วก็จะได้รับคะแนน สี่พันห้าร้อย เหรียญทองเหมือนกันทุกคนนะครับสำหรับวิธีการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็กดเชิญเลยจากนั้นเนี่ยมันจะมีคำว่าคัดลอกเนื้อหาตรงนี้ให้เรากดคัดลอกนะครับแล้วเราก็นำไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับกดคำอธิบายนะครับในการเชิญเพื่อนเนี่ยเขามีคำอธิบายของกฎการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับเราสามารถอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นการกรอก ไอ ดี คำเชิญหรือว่ากรอกรหัสโค้ดของเพื่อนนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยหรือถ้ายังไม่มีรหัสโค้ดเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของงานประจำนะครับในการเล่นทำภารกิจภายในแอปนะเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นตั๋วเงินเขียวนะครับและก็คะแนนเหรียญทองนะครับจากการทำภารกิจนะต่อมาเป็นเมนูที่สามนะครับงานโต้ตอบนะครับสำหรับงานโต้ตอบเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับต่อหนึ่งเกมนะยี่สิบสี่เหรียญทองนะครับก็สามารถเล่นเพื่อรับเหรียญทองได้ในส่วนของเมนูด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการหมุนวงล้อการเล่นยี่สิบสี่เหรียญทองนะครับแล้วก็การกรอกรหัสโค้ดนะฝั่งขวามือนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ เค กล่องของขวัญตรงนี้จะเป็นการกดรับคะแนนเหรียญทองฟรีทุกวันนะครับสามารถกดรับได้เลย หนึ่ง ร้อยห้าสิบ เหรียญทองนะครับในส่วนของสามเหรียญตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันต้องแนะนำเพื่อนเท่าไหร่นะครับถึงจะกดรับได้นะอันนี้ผมก็ทำมาเรื่อยๆมันก็ยังไม่กดรับไม่ได้นะครับส่วนการเล่นเนี่ยเราต้องป้องกันตัวสุนัขตรงนี้นะครับผมจากรังผึ้งตรงนี้นะแล้วก็เล่นได้เลยนะครับนี่ครับตรงนี้วิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับเล่นไม่ยากนะก็ป้องกันแบบนี้นะครับเล่นให้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับนี่คือขั้นตอนวิธีการเล่นนะครับในส่วนของตัวแอปนี้ง่ายๆเลยนะครับเล่นไม่ยากนะครับพอเราได้รับในส่วนของการเล่นเกมเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้นะในส่วนของยอดเงินบาทนะครับหกบาทจุดห้าแปดสตางค์นะครับให้เรากดรับตรงนี้พอเรากดรับเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของการรับตั๋วเงินเขียวตรงนี้นะครับอันนี้คือยอดเงินที่เราได้รับจากการเล่นเกมพอเราเล่นไปนะครับจนถึงขีดจำกัดในการเล่นนะครับมันก็จะไม่สามารถกดรับได้พอถึงขีดจำกัดในการเล่นแล้วเนี่ยให้เรากดรับตรงนี้นะครับผมคำว่าให้รางวัลนะครับเพราะว่าถ้าเรากดรับตรงนี้มันจะกดรับไม่ได้แล้วนะถ้าถึงขีดจำกัดนะครับให้เรารอเล่นในวันถัดไปนั่นเองนะครับต่อมาการถอนเงินนะครับในส่วนของการถอนเนี่ยมันมีสองแบบนะหนึ่งคือตั๋วเงินเขียวนะครับตั๋วเงินเขียวตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการถอนเงินที่เราจะต้องทำภารกิจหรือว่าเงื่อนไขของทางแอปก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปแบบสรุปแบบอ่าเต็มๆให้แล้วนะครับว่าต้องทำกี่ครั้งกี่รอบถึงจะทำการถอนเงินได้ภารกิจเนี่ยทุกคนได้รับเหมือนกันหมดนะครับไม่ได้มีแบ่งนะครับว่าเป็น วี ไอ พี หรือว่าเป็นในส่วนของการสนับสนุนไม่มีนะครับทุกคนได้รับภารกิจเหมือนกันทุกคนนะครับภารกิจมีอะไรบ้างหนึ่งเลยคือการเช็คอินสิบห้าวันภารกิจการเช็คอินมีอะไรบ้างก็คือการเล่นเกมอย่างน้อยสิบครั้งถึงจะทำการกดเช็คอินได้หนึ่งครั้งต่อวันสองคือการเชิญเพื่อนสามคนกดเช็คอินได้ล่วงหน้าพอเราจบสิบห้าวันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่สิบวันสิบวันเนี่ยก็จะเป็นการเช็คอินโดยการดูวิดีโอโฆษณานะครับเช็คอินได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เชิญเพื่อนสามคนก็กดเช็คอินได้เรื่อยๆเลยพอจบภารกิจเช็คอินสิบวันเนี่ยมันก็จะเป็นที่ห้าวันสำหรับภารกิจห้าวันเนี่ยจะเป็นการเชิญเพื่อนทั้งสองอันเลยนะครับเราต้องทำการเชิญเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับในส่วนของการถอนเงินหรือว่าการทำภารกิจที่ผมทำไว้ให้ในแต่ละครั้งเนี่ยซึ่งผมก็อัปเดตตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำนะครับโดยการโพสต์ลงใน YouTube นะคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเห็นกันบ้างนะครับก็ใครที่ไม่เห็นเลยเนี่ยก็เข้ามาที่ช่องของผมนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ชุมชนตรงนี้เนี่ยมันจะมีเมนูชุมชนอยู่เห็นไหมจากนั้นเนี่ยเลื่อนลงไปด้านล่างเลยนะครับซึ่งผมก็ได้โพสต์รูปไว้ตั้งแต่การทำภารกิจครั้งแรกจนจบภารกิจให้ดูเลยว่าภารกิจเนี่ยมันต้องทำกี่รอบกี่ครั้งนะครับผมก็อัปเดตให้หมดนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ได้อัปเดตนะหลายคนเนี่ยไม่ได้ดูแล้วก็อาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่ครั้งแรกเลยอันนี้นะครับเป็นการถอนเงินนะอันนี้เป็นยอดเงินที่ผมได้รับในครั้งที่สี่นะครับในวันที่สิบสามเดือนธันวาคมนะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทผมก็โพสต์แจ้งเลยว่าเงินเข้าเรียบร้อยนะครับจากนั้นเนี่ยก็มาเริ่มต้นในการทำภารกิจนะครับนี่คือการเริ่มต้นทำภารกิจนะครับวันที่สิบสี่เดือนสิบสองนะครับการเริ่มต้นเช็คอินสิบห้าวันนะครับผมก็จะลงรูปจนกว่าผมจะถอนเงินได้นะนี่ครับเช็คอินสิบห้าวันนะครับอันนี้คือครั้งแรกต่อมานะครับเมื่อจบภารกิจเช็คอินสิ สิบห้า วันเนี่ยผมก็จะเริ่มต้นที่การเช็คอินอีก สิบ วันนะครับนี่นี่คือรอบแรกนะจากนั้นพอจบ สิบ วันปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ ห้า วันนะครับการเช็คอินภารกิจ ห้า วันเนี่ยคุณจะต้องเชิญเพื่อนทั้ง สอง อันเลยในการกดเช็คอินถ้าคุณไม่เชิญเพื่อนคุณจะไม่สามารถกดเช็คอินได้อันนี้เข้าใจแล้วนะอันนี้จบไปครั้งแรกนะครับนี่ต่อด้วยครั้งที่สองนะครับเป็น สิบห้า วันรอบที่สองนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ผมก็โพสต์เลยนะครับว่าอัปเดตวันที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จบรอบที่สองนะครับสำหรับ ห้า วันก็เริ่มต้นนะครับเช็คอินนะครับสิบห้า วันเนี่ยรอบที่สามอันนี้คือรอบที่สามแล้วนะนี่ครับวันที่สิบรอบที่สามนะครับแล้วก็ห้ารอบที่สามนะจบรอบที่สามขึ้นรอบที่สี่นะครับอันนี้เป็นรอบที่สี่นะครับในการทำเช็คอินสิบห้าวันรอบที่สี่ สิบรอบสี่นะครับและก็ห้ารอบสี่นะครับผมพอจบวันที่ห้าอ่าวันที่สิบนะครับนี่ครับวันที่สิบรอบที่สี่นะครับผมก็สามารถกดเบิกเงินได้นะครับผมอัปเดตตามนี้นะครับผมก็อัปเดตรูปให้ดูแบบนี้เลยในการทำภารกิจแล้วก็มีคลิปอัปเดตไปให้เรียบร้อยแล้วนะอันนั้นคือภารกิจทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาถอนเงินรอบนี้กันนะครับอันนี้เนี่ยเป็นการถอนเงินรอบที่ห้านะครับแล้วก็การทำภารกิจก็ประมาณสี่รอบโดยเฉลี่ยนะครับในการเช็คอินนะกดเบิกเงินได้เลยพอเรากดเบิกเงินเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ wallet แล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับกดยินดีรับได้เลยตรงนี้เนี่ยมันจะให้ตั๋วเงินเราสิบเก้าบาทนะครับเราไม่รับก็ได้นะหรือว่าจะกดรับก็ได้นะครับการเบิกเงินเรียบร้อยนะครับรอเงินเข้าอย่างเดียวนะกดเข้าไปตรงนี้นะครับเป็นประวัติการถอนเงินนะครับซึ่งการถอนเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนี่ยผมถอนมาทั้งหมดนี้ครั้งที่ห้านะครับอันนี้ครั้งที่ห้านะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับหนึ่ง สองนะครับนี่คือรายการที่สองนะแล้วก็รายการที่สามนี่ครับรายการที่สามตรงนี้เห็นไหมอันนี้หนึ่งนะครับสองตรงนี้นะครับผมแล้วก็รายการที่สามตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรายการที่สี่นะครับผมแล้วก็รายการที่ห้านะครับนี่ครับที่ผมถอนไปทั้งหมดในส่วนของ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถอนไปทั้งหมดห้าครั้งนะครับในส่วนของการถอนเงินตามที่เขาแจ้งไว้เนี่ยกฎของการถอนเงินนะครับไม่เกินหนึ่งนาทีหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าเงินยังไม่เข้าภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องรอสามวันนะตามที่เขากำหนดนะครับจากที่ผมเคยถอนมาเนี่ยก็ไม่เกินหนึ่งวันนะครับเงินก็จะเข้าที่ True Money Wallet นะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนี่คือการถอนเงินถ้าคุณอยากจะทำการถอนเงินโดยที่ไม่ต้องไปเช็คอินไม่ต้องไปเชิญเพื่อนเลยเนี่ยมันมีคะแนนเหรียญทองให้เราถอนอยู่นะครับคะแนนเหรียญทองเนี่ยมันได้น้อยแต่ว่ามันถอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเช็คอินไม่ต้องไปเชิญเพื่อนคุณเล่นเกมคุณได้เหรียญทองมาคุณก็สามารถแลกเงินเข้า wallet ได้เลยนะครับคุณสามารถถอนได้ตลอดเวลาเวลาไหนก็ได้เหรียญทองถอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับถ้าคุณอยากได้รับเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทของเขาคุณก็ต้องยอมรับเงื่อนไขของเขาด้วยนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรเราก็ต้องทำถ้าคุณอยากได้แต่คุณไม่ทำภารกิจของเขาเลยเนี่ยมันก็จะถอนไม่ได้อันนั้นคือเงื่อนไขคุณต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ก่อนถ้าคุณยอมรับได้คุณก็ทำได้นะครับซึ่งผมก็ทำได้เหมือนกันภารกิจมันก็เหมือนกันทุกคนนะครับผมก็ต้องทำถ้าผมอยากจะถอนแล้วก็มีคลิปมารีวิวให้ผมก็ต้องทำการรีวิวแล้วก็เชิญเพื่อนเหมือนกับทุกคนนะครับอันนี้ก็รอเงินเข้าอย่างเดียวถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวผมจะลงคลิปอัปเดตให้อีกหนึ่งรอบฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ